ก็งาน c ั l เลอร์เบสเอเช a ยอวอใช่ไหมครับก็ตื่นเต้นครับเป็นงานที่พี่น้องเชิญมาด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รอดูเลยครับว่าคืนนี้จะเป็นไงใช่ใช่นนี้พี่เก่งจะทำงานร่วมงานกับทันเลอร์ไหมคะหรือว่ามาวมงานร่วมงานเฉยๆครับครับแล้วตัวตนสไตล์การทานของเราเป็นไงครับสไตล์การทานอาหารใช่ไหมครับก็จะเป็นคนกินง่ายครับจะชอบหลายประเภทครับก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นอาหารอิตาลีอาหารไทยก็จะพิจารส่วนใหญ่ครับ เอก็ฝากผลงานนะครับซีรีส์เรื่องรีเซ็ตการเกิดใหม่ของดวงดาวนะครับทางช่อง3แล้วก็ไอฉีครับสามารถรับชมได้ครับแล้วก็มีผลงานส่วนตัวนะครับเป็นติดตามได้ไอจีอินสตาแกรมอินดี้ไอเดวี่ยเดอรทีแอนดีนะครับ, ai, IG, ie, I, nd, รบแล้วก็ฝากยูทูบด้วยครับมีโเคเวอร์เพลงเรื่อยๆครับแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยเพลงตัวเองกันเร็วๆนี้ครับก็สนุก <c oughs> ครับแล้วก็เหมือนพี่ๆเขาก็ไปทัวร์กันต่างประเทศก็สนุกกันเยอะครับใช่ใช่ฟีดแบ็กก็กำลังดีครับแล้วเป็นผลงานแรกของผมด้วยผมเลยรู้สึกว่า <c oughs> เห็นแล้วก็ภูมิใจครับเวลามีคนขับมาเขาเห็นแล้วก็ชื่นชมเราก็แอบเขินเหมือนกันนะ,แ,ะอแอบเขินก็ต่อเนื่องเลยครับก็จะเป็นพวกงานโปรโมทของซีรีส์ที่เห็นไว้แล้วก็แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคู่หลักครับทางคู่หลักก็จะเป็นทางพี่ปอลกับพี่พีทตแพงครับจะเป็นงานหลักซะส่วนใหญ่อของผมก็จะเป็นตัวละครชื่อน,นารินนะครับจะเป็นศิลปินค่ายของคุณธดานะครับ เป็นไอในค่ายนะครับก็ฝากดูในซีรีส์นะครับว่าเป็นยังไงก็จะมีการเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงพวกนี้ให้ดูเล่นดนตรีโดยมีเรื่องที่เป็นรรมใช่ครับใช่ครับเราต้องฝึกทำหน้านตรงพาร์ดนตรีไม่ค่อยเยอะครับเพราะด้วยความที่ผมเล่นดนตรีมาอยู่แล้วแล้วก็เล่นเป็นนอยู่แล้วก็เลยค่อนข้างจะโฟรครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องพาร์ตการแสดงครับเพราะเป็นเรื่องแรกของเราด้วยครับก็เลยกดดานิดนึงครับยากครับที่เรามาแสดงยากครับยากด้วยความที่บทมันโตมากเลยครับ อายุผมประมาณ20แต่บทประมาณ3ากว่าเลยครับก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างไกลตัวนิดนึงครับแต่พอได้มาแสดงได้เจอพี่ที่ดีพี่ปอพี่ปิตาแพนควาแนะนําก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับทัาษะไหน,นเราต้องเีมี่เราต้องัาทักษะใช่ไหมครับผมว่าหลักๆเรื่องการพูดนะครับเรื่องการพูดแล้วก็สีหน้าท่าทางครับใช่ครับส่วนใหญ่เวลาไดอะล็อกพูดยาวอย่างนี้ผมจะติดขัดค่อนข้างประมาณหนึ่งอยู่ครับแต่พอก็ ได้พวกพี่ๆช่วยไว้ก็โฟล์ครับเร่องมันเป็ีอารมณ์ที่เราต้องใช้น้ำหนัเยอะมากครับแต่เป็นซีนอารมณ์ที่ว่าเป็นประมาณมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์มันค่อนข้างยากครับด้วยความที่เราไม่เคยเจอสถานการณ์นั้นด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้อินกับสถานการณ์นั้นมันเลยคอนเนคยากเหมือนกันเรื่องเรื่องเรื่องใหม่ที่มี็นโลกของเราอันนี้ออกตันแล้วยังรยครับแต่เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าเป็นยังไง อันนี้จะเป็นอารมณ์ลงมานิดนึงครับเป็นวัยรุ่นนิดนึงครับเป็นอารมณ์ที่คอนเนคได้ง่ายกว่าใช่ครับผมนะรู้สึกว่าชอบผลงานล่าสุดมากกว่าแต่ก็ครมทั้งสองผลงานนะครับมันดีอัเลรับลเครียดน้อยกว่าเือแล้วเครียดน้อยกว่าครับใช่สนุกครับได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยครับเรื่องใหม่ๆนเะ่อ่รยพอยังไม่เปิดครับแต่ว่าไกลๆไว้ก่อนได้ครับ ไม่ค่อยมีเสิร์ฟเองแต่ว่าจะเป็นซีนอารมณ์ต่างๆนะครับไม่ตอบเลยหรอเรื่องใหม่ <S <S ที่กำลังจะออกอ่ะเ่อ,เเอก็เรื่องของรันฤดูนะครับของทางช่องโมโนแล้วก็ช่องสามช่วยกันจัดก,การนะครับก็ฝากด้วยนะครับ